หากพูดถึงท้าวเวสสุวรรณแล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเติบโตมาพร้อมกับความทรงจำเกี่ยวกับท่านในวัยเด็ก เนื่องจากตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว คนไทยนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็กเพื่อป้องกันวิญญาณ รวมถึงสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ไม่ให้มารังควานเด็ก ซึ่งยักษ์ในรูปนั้นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง สวัสดีครับ ผมต้นกล้าครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ็มซ่าสตอรี่อีกเช่นเคย เรื่องที่จะนำมาเล่าวันนี้ก็คือ เรื่องท้าวเวสสุวรรณนั่นเองล่ะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเราจะไปติดตามรับชมกัน ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องเอ็มซ่าสตอรี่ของเราด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณคือใคร ถ้าหากพูดถึงเจ้าหรือนายแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลายแล้ว เรามักจะเอ่ยนามท้าวเวสสุวรรณซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นล่างสุดของชกามาพจร ชื่อสวรรค์ชั้นจัตุมหาราชิกภูมิ ท้าวเวสสุวรรณหรือในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวน ในพระพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวโพสพ เป็นเทพเจ้าแห่งอสูรยักษ์ รวมถึงภูตผีปีศาจ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลเป็นเทวดารักษาทุกข์สุขของมนุษย์โลกไว้ทั้งสี่ทิศ และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดแก่มนุษย์โลกทั้งหลาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ ประกอบด้วย 1. ท้าวทัตรสผู้เป็นใหญ่ด้านทิศตะวันออก รูปร่างสูงโปร่ง และสูงกว่าทุกๆองค์ในสี่ท้าวจตุโลกบาล มีผิวกายสีเขียว มือซ้ายถือพิน มือขวาดีดพิณ พวกคนธรรพ์เป็นบริวาร 2. ท้าววิรุฬหกผู้เป็นใหญ่ด้านทิศใต้ รูปกายสีขาว รูปร่างสมส่วนงดงาม มีหน้าแดง มือซ้ายมีงูเลื้อยพันฝ่ามือจับคองูไว้ มือขวาถือพระขรรค์ มีมงกุฎประดับด้วยรูปหน้า มีพวกอสูรเป็นบริวาร 3. ท้าววิรูปักษ์ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศตะวันตก มีรูปกายสีขาว รูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกับพร้อมใส่ข้าว ท้องป่องพุงใหญ่ คอก็สั้น หัวโต ฟันขาวเขี้ยวงงออกจากปาก มีริมฝีปากนูนๆ ตาใหญ่มาก ขาสั้น กำยำล่ำสัน มือซ้ายถือธนูทรงอาจพร สีแดงเลือด มีฝูงนาคเป็นบริวาร 4. ท้าวกุเวน หรือท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ด้านทิศเหนือ เป็นยักษ์สามขา มีฟัน8ซี่ มีสี่กร พระวรกายขาวกระจ่าง สวมอาภรณ์งดงาม มีมงกุฎเป็นน้ำเต้าทรงอยู่บนพระเศียร แต่มีรูปกายพิการ ร่างกายกำยำร่ำสัน ดูแข็งแรงรูปร่างสมส่วน มือขวาถือกระบองยาว พวกยักษ์เป็นบริวาร ตามตำนานทางพระพุทธศาสนาเชื่อกันว่าในอดีตชาติ ท่านเคยเป็นพราหมณ์ที่ใจบุญ ท่านเปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย และมักจะบริจาคเงินทองให้แก่ผู้คนยากไร้ ด้วยบุญกุศลที่ท่านบำเพ็ญมาพระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรความเป็นอมตะแก่ท่านเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพีและเป็นเทพแห่งความร่ำรวยดังนั้นผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชาท่านและยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เชื่อกันว่าท่านเคยเป็นกษัตริย์ครองกรุงราชพฤกษ์มีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นโสดาบันและได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับจึงเป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงามรวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ในขณะที่บางตำราก็ว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ท้าวเวสสุวรรณไม่เพียงแต่ลักษณะหน้าตาและรูปร่างเป็นยักษ์ในมือยังถือตะบองมีท่าทางน่าเกรงขามมีสถานะเป็นเทวดาเจ้าแห่งยักษ์อสูรภูตปีศาจจึงทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายมาสร้างความเดือดร้อนให้มนุษย์คอยดูแลและคุ้มครองโลกมนุษย์ให้ปลอดภัยในภายหลังภาพลักษณ์ของท้าวกุเวนที่ปรากฏในรูปของชายพุงพุ้ยเป็นที่เคารพนับถือในความเชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวยแต่ท้าวกุเวนในรูปของท้าวเวสวรรณซึ่งมาในรูปของยักษ์เป็นที่เคารพนับถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังป้องกันพูดผีปีศาจ นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวว่าท้าวเวสวรรณยังมีกายสีเขียวสันฐานสูง2 คาวุตประมาณ200เส้นมีอาวุธเป็นกระบองมีพาหนะช้างม้ารถบางทีปราสาทอาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์มีบริวารแสนโกฏิถือโล่แก้วประพานหอกทองในประเทศไทยมีคติการบูชาท้าวเวสวรรณอีกรูปแบบหนึ่งโดยเรียกเทพเจ้าองค์นี้ว่าพระไพรศพตามนามภาษาสันสกฤตไวสรวนมือขวาถือตะบองมือซ้ายยกเสมอหน้าอกแสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำผิดเนื่องจากมีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมานานคาดว่าตั้งแต่แรกตั้งกรมอัยการเมื่อกว่า100 ปีมาแล้วเนื่องจากยกกระบัดชื่อเรียกอัยการในสมัยโบราณหรืออัยการในปัจจุบันก็มีหน้าที่รักษาความยุติธรรมและกฎหมายเช่นเดียวกันกับหน้าที่ของพระไพรศพในสวรรค์แต่ยังตรวจไม่พบหลักฐานว่าได้มีประกาศเป็นทางการใช้รูปพระไพรศพเป็นเครื่องหมายราชการของอัยการตั้งแต่เมื่อใดมีความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณจะบังเกิดโชคลาภมากมายร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้ไม่ขาดแก้ปีชงเสริมปีชงเทพแห่งปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ป้องกันภูตผีวิญญาณต่างๆไม่กล้ามาทำอันตรายใดๆให้กับคนในครอบครัวในร้านนั้นๆเพราะภูตผีปีศาจยักษ์เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณคนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กมักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับเพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็กเพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเองจึงแนะนำให้คนที่มีลูกอ่อนลูกเล็กหากชอบร้องไห้ตอนกลางคืนไม่หลับไม่นอนเหมือนมีอะไรมารบกวนเด็ก และยังสามารถกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้หมด ในตำนานโบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐีมีทรัพย์ ลาภยศสรรเสริญสุขไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภทรัพย์สินให้แก่ผู้บูชาเรียกว่าเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณเลยก็ว่าได้ เมื่อคนหลั่งไหลกันมาขอพรท้าวเวสสุวรรณคาถาเสริมดวงเรื่องโชคลาภและความสำเร็จเพื่อเป็นความสิริมงคลและมีหลายคนเห็นผลดังใจกลายเป็นกระแสที่พูดกันปากต่อปากและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เอ็มซ่าส์สตอรี่ ของเราด้วยนะครับคลิปใหม่มาวันจันทร์พุธศุกร์สำหรับวันนี้ผมต้นกล้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ